สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับผมและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่เจ็ดร้อยเก้าสิบกันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมก็อย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับผมข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่านะครับผมเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับผมเปิดแบ่งปันพระเครื่องเครื่องรางนะครับผมของสะสมราคาแบ่งปันแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมและชอบใจนะครับผมรับชมและถูกใจรับชมและสนใจนะครับผมว่าอยากจะเช่านะครับผมพระรายการไหนก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ช่องทางการติดต่อตรงด้านบนเลยนะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทร ศูนย์เก้าศูนย์ สามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหก สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกานะครับผมกติกาของทางช่องก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมรับชมให้ชอบใจรับชมให้ถูกใจนะครับผมดูให้สนใจว่าอยากจะเช่านะครับผมพระรายการไหนหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับผมก็จะเรียงนะครับผมให้ตั้งแต่รายการที่หนึ่งนะครับผมตรงด้านบนนี้ไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายนะครับผมคือหมายเลขที่ยี่สิบสองตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่นะครับผมจดเป็นหมายเลขที่ถูกใจเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อวิดีโอกันด้วยนะครับตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข อี พี นะครับผมเขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์นะครับผมมาบอกผมหรือว่าจะโทรนะครับผมมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็บอกผมได้เลยนะครับผมว่าสนใจนะครับผมอยากจะเช่านะครับผมพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่ใน อี พี ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่เบอร์โทรของพี่ๆนะครับแล้วก็จะจะส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมพระทุกองค์นะครับที่ได้เช่าบูชาไปก็ตรงตามในวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมขออนุญาตนะครับซูมกล้องเข้าไปนะครับแล้วก็จะเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งกันใน อี พี นี้กันเลยนะครับผม สำหรับรายการที่หนึ่งนี้นะครับจะเป็นนะครับผมพระสมเด็จเกศชัยโยนะครับผมเอ่อแล้วก็นะครับตัวนี้จะเป็นตะกรุดนะครับแต่อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเกจิคณาจารย์ท่านใดนะครับผมสำหรับนะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมลงกล้องนะครับให้ดูที่พระสมเด็จแล้วก็ตะกรุดให้ดูเลยกันเลยครับคุณพี่นะครับสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมรายการที่หนึ่งนะครับขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับเอาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับสี่ร้อยห้าสิบนะครับผมจะเป็นสมเด็จเอ่อ เกศชัยโยพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับผมแล้วก็จะเป็นตะกรุดนะครับพี่ๆนี่นะครับเมื่อกี้เป็นสมเด็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับผมลงกล้องนะครับผมให้ดูให้ชมที่ตะกรุดกันเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมท่านใดเช่าบูชารายการไหนไปนะครับผมก็จะได้รับนะครับผมพระรายการนั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆสวยมากนะครับผม สำหรับหมายเลขหนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับ นี่นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมถ้าได้ถูกใจก็รีบสอบถามมากันได้นะครับถัดมานะครับผมอันนี้จะเป็นนะครับหลวงปู่ทวดนะครับผมพิมพ์บัวรอบฐานลายเซ็นนะครับพี่ปีสองห้าศูนย์แปดนะครับผมเป็นเนื้อนวะนะครับอันนี้ผมได้มาพร้อมกับการ์ดแบบนี้เลยนะครับพี่ๆท่านได้เช่าไปแล้วนะครับก็จะให้พร้อมกันเลยนะครับผมเพราะว่าตอนที่ผมเช่ามาจากเจ้าของเดิมก็ได้มาพร้อมกันนะครับ นี่นะครับผมสำหรับรายการที่สองนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับหลวงพ่อทวดนะครับผมนี่นะครับ เจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นนะครับผมเป็นฐานบัวนะครับผมรายการที่สองนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ เจ็ดร้อยบาทนะครับเป็นฐานลายเซ็นนะครับพี่ๆหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นตะกรุดนะครับพี่ๆตะกรุดนะครับผมหลวงปู่ศุขนะครับผมถักเชือกนะครับ เนื้อตะกั่วนะครับผมวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับผมดอกนี้นะครับเปิดให้ในราคาห้าร้อยห้าสิบนะครับสำหรับตะกรุดนะครับผมรายการที่สามนะครับ นี่นะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นนะครับ สำหรับตะกรุดนะครับผม หลวงปู่ศุขนะครับผมวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆสวยตรงตามในวิดีโอทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ห้าร้อยห้าสิบนะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่สี่นะครับอันนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับพี่ เป็นเนื้อเปียกทองนะครับผมพิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับพี่ขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระนะครับออกมาให้ดูให้ชมกันนะครับ ก็จะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับผมเนื้อเปียกทองนะครับผมหมายเลขสี่นี้นะครับ รายการนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับด้านหลังนะครับผมจะ เป็นแบบนี้นะครับพี่วจนะครับแล้วก็ปีพศนะครับพี่ รายการหมายเลขที่สี่นี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับ เอาสี่ร้อยห้าสิบนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่นะครับผม สี่ร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นนะครับพี่ สวยตรงตามในวิดีโอนี้นะครับผมอย่างแน่นอนนะครับ ท่านใดถูกใจหมายเลขไหนก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับถัดมาครับผมหมายเลขห้านะครับหลวงพ่อทวดวัดช้างให้หลังหนังสือนะครับผมเป็นเนื้อเปียกทองหรือว่าเนื้อกระไหลทองนั่นเองนะครับสำหรับรายการที่ห้าองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดให้ในราคานะครับผมองค์นี้ขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคาสี่ ร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมเป็นหลังหนังสือนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่หกครับอันนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดวัดปราสาทนะครับผมเป็นเนื้อว่านวัดปราสาทนะครับ รายการนี้นะครับผมเปิดให้ในราคาสามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ หลวงพ่อทวดนะครับผมหมายเลขหกนี้นะครับ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับพี่ๆสามร้อยห้าสิบ บาท จัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมรายการที่หกนะครับ ท่านใดสนใจองค์ไหนก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับถัดมาครับผมเป็นพระสมเด็จรายการที่เจ็ดนะครับองค์นี้นะครับผมเปิดให้ในราคาสี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับ พระสมเด็จนะครับผมที่มีคราบกรุนะครับผมติดที่ผิวแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมรายการหมายเลขเจ็ดนี้นะครับผมสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผม เท่านั้นเลยนะครับพี่ๆรายการที่เจ็ดนะครับผมพระสมเด็จนะครับถัดมานะครับผมหมายเลขแปดเป็นพระซุ้มกอนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมพระซุ้มกอรายการนี้นะครับ สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมพระซุ้มกอเนื้อดินนะครับ นี่นะครับผมสามร้อยห้าสิบนะครับพี่ๆสามร้อยห้าสิบบาท จัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ อยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆตอนที่ผมได้มาก็ได้มาพร้อมเลี่ยมนะครับผมนี่นะครับถัดมานะครับผมรายการที่เก้าแล้วนะครับอันนี้นะครับผมผมไม่แน่ใจว่าเอ่อเป็นของที่ไหนนะครับพี่แต่ผมดูแล้วนะครับผมดูสวยดีนะครับพี่ๆเอ่อหมายเลขเก้านี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับ ถ้ารับทั้งสามรายการนะครับผมผมให้ที่แปดร้อยนะครับแต่ถ้ารับหนึ่งรายการนะครับผมหรือว่าสองรายการผมให้ที่องค์ละสามร้อยบาทนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมลงกล้องนะครับให้ดูกันแต่ละองค์กันเลยนะครับพี่ๆก็จะมีเป็นแต่ละพิมพ์นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์พระรอดนะครับพี่นี่นะครับ โชคดีมีลาภนะครับผมด้านหลังมีอักขระอักษรด้วยนะครับพี่ๆอีกองค์หนึ่งก็จะเป็นพิมพ์สมเด็จนะครับ น่าจะเป็นเนื้อเปียกทองทั้งสามองค์เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับโชคดีมีลาภเหมือนกันนะครับผม อันนี้ก็อีกองค์หนึ่งก็เป็นนะครับ พิมพ์ซุ้มกอนะครับพี่ นี่นะครับผม แต่แนะนำนะครับผมท่านใดอยากได้ก็แนะนำให้เก็บพร้อมกันเลยก็ได้นะครับพี่เพราะว่าแต่ละองค์ก็สวยมากนะครับพี่นี่ก็โชคดีมีลาภเหมือนกันนะครับ นี่นะครับผม สามรายการนะครับผมให้ที่นะครับ แปดร้อยบาทนะครับผมถ้าแยกเป็นองค์ผมให้องค์ละสามร้อยนะครับถัดมานะครับผมอันนี้เป็น น่าจะเป็นยอดขุนพลนะครับพี่หมายเลขนี้นะครับหมายเลขสิบนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับเอาสี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับ ขุนแผนนะครับผมยอดขุนพลนะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่สี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผม เท่านั้นเลยนะครับผมรายการหมายเลขที่สิบนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่สี่ร้อยบาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่สิบเอ็ดนะครับอันนี้จะเป็นนะครับผมหลวงปู่ทวดนะครับ เม็ดแตงทั้งสององค์นะครับผมเนื้ออัลปาก้านะครับผมคู่นี้ผมเปิดให้ในราคานะครับเอาหกร้อยห้าสิบนะครับพี่ๆสององค์หกร้อยห้าสิบนะครับเดี๋ยวขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่องค์แรกกันก่อนนะครับผม นี่นะครับผมเหรียญเม็ดแตงนะครับผมหลวงพ่อทวดนะครับ เนื้ออัลปาก้านะครับผมด้านหลังเป็นพระครูวิสัยโสพลนะครับ หรือว่าท่านใดอยากได้องค์ใดองค์หนึ่งก็พูดคุยกันได้นะครับพี่ๆนี่องค์ที่สองนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมเม็ดแตงนะครับผมหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ นี่นะครับผมสวยมากนะครับพี่ สององค์หกร้อยห้าสิบนะครับถัดมาครับผมเป็นปิดตาพ่อแก้วนะครับองค์นี้สามร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ปิดตาพ่อแก้วนะครับพี่วัดเครือวันนะครับ นี่นะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับรายการที่สิบสองนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ นี่นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับพี่องค์นี้นะครับสี่ร้อย บาทนะครับพี่เปิดให้ในราคาสี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับ เหรียญนะครับผมหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับพี่หมายเลขนี้นะครับ สี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ นี่นะครับห่วงเชื่อมนะครับพี่เดี๋ยวผมถ่ายรูปภาพไว้ให้นะครับผมท่านใดอยากชมเพิ่มเติมนะครับ ก็อาจจะถ่ายยากนิดนึงนะครับเพราะว่ากรอบเก่าแล้วนะครับพี่ถัดมานะครับผมเป็นหลวงปู่ทวดหลังหนังสือนะครับองค์นี้สี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับรายการที่สิบสี่นะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับเป็นพิมพ์ตัวทอหลังหนังสือนะครับ สี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับ รายการหมายเลขที่สิบสี่นะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นพระนะครับอันนี้น่าจะเป็นหลวงปู่ดูนะครับ นี่นะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าพิมพ์อะไรนะครับพี่รายการนี้เปิดให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่นี่นะครับ หมายเลขที่สิบห้านะครับผม น่าจะเป็นหลวงปู่ดูนะครับผมวัดสระแกนะครับ นี่นะครับพี่พี่ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นพระกริ่งนะครับผมอันนี้ก็กริ่งหลวงปู่ดูเหมือนกันนะครับพี่พี่ อันนี้สามร้อยห้าสิบนะครับผมหมายเลขนี้นะครับสำหรับพระกริ่งหลวงปู่ดูรายการที่สิบหกนะครับ สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับ พระกริ่งนะครับผมหลวงปู่ดูวัดสระแกนะครับผมพร้อมเลี่ยมหมายเลขที่สิบหกนะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขสิบเจ็ดนะครับรายการนี้จะเป็นพระพุทธโสธรนะครับพี่ๆองค์นี้ห้าร้อยบาทนะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ พระพุทธโสธรนะครับผมรายการที่สิบเจ็ดนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆท่านใดสนใจองค์ไหนก็ มาพูดคุยกันได้นะครับผม ถ้าองค์ไหนผมแบ่งปันให้ได้นะครับผมก็ยินดีแบ่งปันให้นะครับหมายเลขสิบเจ็ดนี้ห้าร้อยบาทนะครับถัดมานะครับเป็นรายการที่สิบแปดนะครับ อันนี้ผมได้มาพร้อมสร้อยนะครับพี่ๆก็ถือว่าได้มาพร้อมกันผมก็ขออนุญาตแบ่งปันให้พร้อมกันเลยนะครับสำหรับ เหรียญพระพุทธโสธรนะครับผมเป็นเหรียญอาร์มนะครับปีสองสี่หกศูนย์นะครับ นี่นะครับผม เส้นนี้นะครับผมแบ่งปันให้พร้อมกับพระเลยนะครับพี่ๆเปิดให้ในราคาเอาหกร้อยบาทนะครับผมสร้อยก็ ถือว่าขนาดยาวเลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ สวยมากนะครับพี่ๆเป็น ขดรวดแบบนี้นะครับ หกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับท่านใดมีมุมไปต่อก็ยินดีด้วยนะครับพี่ๆผมเปิดแบ่งปันให้ทุกองค์ทุกรายการนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นเหรียญนะครับผมพระพุทธโสธรนะครับผมรายการที่สิบแปดนะครับผมหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเก็บสักครู่นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นรายการที่สิบเก้านะครับเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆองค์นี้เปิดให้ในราคานะครับสี่ร้อยนะครับพี่ๆหมายเลขสิบเก้านี้นะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับ สำหรับนะครับผมพระสมเด็จองค์นี้นะครับ สี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆสวยงดงามมากๆนะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับผม ถัดมานะครับผมรายการที่ยี่สิบครับองค์นี้ก็จะเป็นหลวงพ่อแดงนะครับพี่ปีศูนย์สามนะครับผมเนื้อทองแดงนะครับองค์นี้เปิดให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบนะครับผม สำหรับนะครับผมเหรียญพระครูยานวิราชนะครับ หรือว่านะครับผมหลวงพ่อแดงนะครับผมวัดเขาบันไดอิฐนะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่ สี่ร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมถัดมานะครับรายการรองสุดท้ายใน อี พี นี้แล้วนะครับก็จะเป็นนะครับผมล็อกเก็ตนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับพระปิยมหาราชนะครับผมหรือว่ารัชกาลที่ห้านั่นเองนะครับล็อกเก็ตอันนี้ผมขออนุญาตเปิดให้ในราคาสี่ร้อยบาทนะครับ สำหรับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผม เท่านั้นนะครับ นี่นะครับ ตอกโค้ดนะครับผมเป็นสองศูนย์สี่ห้านะครับ นี่นะครับพี่ๆสี่ร้อยบาทนะครับผมรายการที่ ยี่สิบเอ็ดนะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่ยี่สิบสองนะครับอันนี้ก็เป็นล็อกเก็ตเหมือนกันนะครับผมวันนี้ก็ขออนุญาตนะครับเปิดให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับผมนี่นะครับ สี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับล็อกเก็ตนะครับพี่ๆหมายเลขที่ยี่สิบสองนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆสี่ร้อยบาทนะครับผม นี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมถ้าใดสนใจก็สามารถสอบถามนะครับเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผม ก็สำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมนะครับผมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับหรือว่ากดปุ่มติดตามก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแลชอบใจดูแลถูกใจดูแลสนใจนะครับผมว่าอยากจะเช่านะครับผมพระรายการไหนก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ ไลน์แอดตรงด้านบนเลยนะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทร ศูนย์เก้าศูนย์ สามสองห้า นะครับ หนึ่งศูนย์เก้าหก สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับพระทุกองค์นะครับผมสวยตรงตามในวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับขอแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบใจนะครับผมดูให้ถูกใจ ก่อนจะสั่งเช่าบูชานะครับผมผมก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับ ส่งให้ฟรีนะครับมีเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับผมจัดส่งให้ฟรีเหมือนกันนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับผมกระผมนะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ